สวัสดีครับพบกับแอดมินไทยนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์เนาะมาเล รู้สึกว่าจะกระแทกเนาะ เมื่อวันที่แล้วออก 212 หวยหามนะครับ เด่นวันนี้เด่นนะครับ 23 ครับวันเสาร์มาเล มากับ 45 นะครับ 98 ส่งมา 23 ครับ 24 25 29 28 3 มา34ครับ 35 39 38 หลักร้อยนะครับ 7 ครับ 723 ครับ 724 725 729 728 734 ครับ 735 739 738 เน้นนะครับ 23 นะครับ 29 28 ครับ 723 ครับ 729 แล้วก็ 728 สำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันเสาร์นะครับ ใครชอบก็ตามเนาะ ไม่ชอบก็ผ่าน ใครตามก็ขอให้ถูกนะครับ ขอให้3ตัวตรง เอาให้มันมานะ ให้มันมาสักทีแต่ก็อยากให้ถูกๆกัน เป็นว่าโชคดีครับ เรามาลุ้นกันตอนประมาณ 6:30 สำหรับหวยมาเลย์นะครับผม